น้องแมว Mumu ของแอดนะครับที่ขุดมาทั้งหมด ห้าสิบ วันนะได้มาคำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ใช้งานควรศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุน ก็กราบสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้นะก็มาอัปเดตเกม Hero Cat GameFi กันบ้างนะครับ หลังจากที่มีสมาชิกคอมเมนต์ขอมานะ แอดก็จัดให้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาสรุปผลรายได้ที่ขุดมาอย่างยาวนานนะครับ จะว่ายาวนานไหมก็ไม่นานนะ ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ นะสำหรับแมวที่จะมาดูกันนะครับก็คือ Mumu นะครับน้อง Mumu ของเรานะ ซึ่ง สี่ ตัวนี้นะครับที่แอดเคยอัดคลิปไว้เมื่อเดือนที่แล้วนะ ก็คือน้องแมว Mumu ไม่อัพเลเวลเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคืนทุนหรือยังนะสำหรับน้องแมว Mumu นะครับ ก็ก่อนจะมาดูก็มีอัปเดตนะครับสำหรับอีเวนต์นะอีเวนต์คริสต์มาสนะครับ ใครที่อยากจะเข้าร่วมก็สามารถคลิกปุ่มวิวได้นะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆนะ ก็ลองไปตามๆกันดูนะ แล้วก็มีอัปเดตเข้ามานะครับนะก็คือตอนนี้นะครับระบบ My Game ก็จะเปิดในวันนี้แล้วนะ ซึ่งวันนี้นะครับที่อัดคลิปก็วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะ อีก สอง วันก็จะถึงวันแห่งการเฉลิมฉลองนะครับ เทศกาลปีใหม่กันแล้วเนาะนะก็มาลุ้นกันนะครับว่าน้องแมวจะให้ของขวัญปีใหม่เราไหมนะ วันนี้นะครับเป็นวันที่ My Game จะเปิด Open Beta แล้วนะ ที่เป็นอีกโหมดหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถ Play to Earn ได้นะครับ ในเกมนี้นะ ก็กำลังจะเปิดในอีกไม่กี่อึดใจนะครับ ก็คือเที่ยงตรงของเวลาประเทศไทยเรานะ วันที่ ยี่สิบเก้า เวลาเที่ยงตรงนะครับ เดี๋ยวก็มารอลุ้นกันนะครับว่าราคาเหรียญ เอช ซี ที จะพุ่งทะยานขึ้นไปไหมหลังจากเกมเปิดนะ เพราะว่าส่วนใหญ่นะครับเกมไหนที่มีการเปิดโหมดใหม่ๆเข้ามาหรือมีอะไรใหม่เข้ามานะครับ เหรียญก็มักจะมีราคาสูงขึ้นนะ แอดคิดว่านะครับมีโอกาสที่เหรียญเนี่ยจะขึ้นไปได้นะ เพราะว่าเมื่อมีระบบเกมมาเนี่ย use case การใช้เหรียญ เอช ซี ที มันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ปริมาณความต้องการของเหรียญ เอช ซี ที เนี่ยก็จะสูงขึ้น ถ้าเกิดว่าคนซื้อเหรียญ เอช ซี ที ไปเยอะในตลาดเนี่ยมูลค่าเหรียญก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะตอนนี้เหรียญ เอช ซี ที เนี่ยเฟ้อมากนะครับ คือเอามาใช้งานได้อย่างเดียวคือเอามาอัพเลเวลแมวนะครับ แล้วก็มีสมาชิกหลายๆท่านนะที่ทำการอัพเลเวลแมวไปจนเลเวลพันแล้วนะ ที่แอดไปดูมานะครับ ก็สำหรับ Mumu เลเวล หนึ่งพัน รายได้ต่อวันเนี่ยเฉลี่ยประมาณ สามสิบเก้า เหรียญนะครับ อันนี้ไปดูมาแล้วนะ ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะ แต่ว่าการลงทุนในการอัพเลเวลแมวเนี่ยที่ทราบมาก็เป็นหมื่นๆนะครับ เพื่อที่จะไปยังเลเวล หนึ่งพัน ได้นะ นั่นคือเลเวลตันของน้องแมวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Mumu หรือโตโต้นะ ส่วนแอดเนี่ยทำเหมืองแมวโดยที่ไม่อัพเลเวลเลยนะ ก็มาดูกันนะครับว่าจะคืนทุนหรือยังนะสำหรับน้องแมว Mumu เลเวล ยี่สิบ นะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันนะ ก็มาในหน้าตาของส่วนแรกก่อนนะครับ อันนี้ก็จะให้ดูกันนะว่านี่นะครับแอดไม่ได้อัพเลเวลแมวเลยนะ ก็คือเลเวล ยี่สิบ นะครับ ซื้อมาก็ให้น้องขุดไปเรื่อยๆเลยนะครับ เป็นเวลาน่าจะ ห้าสิบ วันแล้วล่ะ ก็เดี๋ยวไปเช็คดูนะครับ มาในส่วนของไม้บินนะครับ ตอนนี้ค่าแรงขุดตอนนี้นะ ยี่สิบ นาทีนะครับ น้อง Mumu เนี่ยขุดได้ ศูนย์จุดศูนย์สามเก้า นะครับ ราวๆนี้นะ โดยเฉลี่ยนะครับ แล้วก็มาดูตั้งแต่วันที่ซื้อแมวกันนะครับ ว่าแอดซื้อแมววันที่เท่าไหร่นะ ก็จะมีรายละเอียดบอกเลยนะครับ ว่าแอดซื้อแมวมาวันที่ สิบ เดือนพฤศจิกายน เวลาหลังเที่ยงนะ ตามสูตรเลยนะครับ ใครจะซื้อแมวมาขุดต้องซื้อหลังเที่ยงเป็นต้นไปนะครับ แล้วเราก็จะได้โบนัสคูณสองที่คุ้มที่สุด อันนี้สำหรับท่านใหม่ๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ก็จะแจ้งเทคนิคนี้ไว้นะ สำหรับใครที่อยากมีแมวเป็นของตัวเองนะ มาขุดเหรียญก็อย่าลืมนะ หลังเที่ยงนะฮะ อ่า นี่นะครับ ทำการฝากเงินเข้าไป สองร้อย ยู เอส ดี ที แล้วก็ซื้อแมวทันทีนะครับ สองร้อย ยู เอส ดี ที เหมือนกันนะครับจากนั้นก็ปล่อยยาวเลยนะครับ จนเวลาผ่านมาได้ สี่สิบเก้า วันนะ ถ้าตัดรอบเที่ยงของวันนี้ก็น่าจะครบ ห้าสิบ วันแล้วนะฮะ มา เอช ซี ที ที่ได้ของแอดนะครับ ก็จะได้ทั้งหมด แปดร้อยหกสิบ เอช ซี ที นะ นี่นะครับ แล้วก็เฉลี่ยต่อวันที่ได้เนี่ย แอดได้ประมาณ น่าจะวันละ สองจุดหก เอช ซี ที นะครับ หรือน่าจะประมาณเกือบ สองจุดเจ็ด นะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเวลาที่อัดเนี่ยก็คือ สิบ โมงนะครับ อีกราวๆ สอง ชั่วโมงนะ ขุดได้อีกประมาณ หก รอบนะครับ ก็น่าจะเกือบ สองจุดเจ็ด ต่อวันที่ได้มานะ งั้นเดี๋ยวเรามาคำนวณกันนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยถ้านำ เอช ซี ที แปดร้อยหกสิบ เนี่ยไปขายในตลาดนะครับ แอดจะได้เงินกลับคืนมาเป็น ยู เอส ดี ที เท่าไหร่นะ ซึ่งราคาเหรียญตอนนี้นะครับ สามารถดูตรงนี้ได้เลยนะ นี่นะฮะ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นะ ตอนนี้ราคาลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ไม่หวั่นนะครับ มา เปิดเครื่องคิดเลขขึ้นมานะครับ เครื่องคิดเลขของทุกคนนะ นี่นะครับ แล้วก็นำยอด เอช ซี ที เรานะ มาคูณนะครับ กดคูณเข้าไป ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นะครับ Enter ก็จะได้ยอด ยู เอส ดี ที ของเรามานะ ซึ่งถ้าเรทตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจะต่ำมากนะครับ แอดก็จะสามารถขายได้แค่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ยู เอส ดี ที นะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังไม่คืนทุนนะ ถ้าขายตอนนี้นะครับ ขาดทุนแน่นอนนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าราคาเหรียญขึ้นไปเท่าไหร่ แล้วเราจะคืนทุนนะครับ วิธีไม่ยากนะครับ ให้ทุกคนมาเปิดที่หน้า My เอช ซี ที ของตัวเองนะ จากนั้นนะครับนำราคาที่เราลงทุนไปนะ ไม่ว่าจะเป็น Mumu หรือโตโต้นะครับนะอันนี้แอดจะยกตัวอย่างนะ สมมุติว่าแอดซื้อแมว Mumu ไปนะครับ นั่นก็คือราคา สองร้อย ยู เอส ดี ที ใช่ไหมครับ ก็นำ สองร้อย ยู เอส ดี ที นะครับ มาหารจำนวนเหรียญ เอช ซี ที ของเราที่เรามีอยู่ตอนนี้นะจากนั้นกด Enter ครับ เราก็จะได้คำตอบมานะครับ นั่นก็คือราคา เอช ซี ที ขึ้นไปถึง ศูนย์จุดสองสามสอง นะครับ ตรงนี้เนาะ แอดก็จะคืนทุนทันทีนะ ถ้านำ เอช ซี ที ไปขายนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ นี่ก็คืออีกไม่ไกลนะ ศูนย์จุดสองสาม นี่คือราคาไปถึงไม่ยากนะครับ ไม่กี่จุดนะครับ ก็ใกล้จะคืนทุนแล้วนะครับ เอาเป็นว่าถ้าราคาเหรียญดีดขึ้นไปนะ เกมเปิดปุ๊บ ราคาดีดขึ้นไปเท่ายอดนี้นะครับ แอดก็อาจจะนำ เอช ซี ที มาขายนะ เอาทุนคืนนะ จากนั้นนะครับ เอช ซี ที ที่ได้ออกมาหลังจากนี้เนี่ยจะนำมาอัพเลเวลแมวแล้ว อ่า ก็แล้วแต่ใครนะครับ จะสะดวกแบบไหนเนาะ บางท่านก็อัพเลเวลแมวเลยนะครับ ก็เห็นนะหลายท่านเลเวล max หนึ่งพัน นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับรายได้ที่ค่อนข้างสูงนะครับ อืม วันหนึ่งเนี่ยสามสิบกว่าดอลเลยนะ ถ้าเทียบนะ ก็น่าจะขุดได้ ราวๆสักเท่าไหร่ล่ะ วันหนึ่งก็น่าจะขุดได้ประมาณเกือบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญเลยนะนะครับสำหรับแมวเลเวล หนึ่งพัน นะ ก็เยอะพอสมควรนะครับ สำหรับเคสนี้นะครับก็สรุปให้แล้วนะครับว่าใกล้จะคืนทุนแล้วล่ะสำหรับน้องแมว Mumu ที่ไม่อัพเลเวลของแอดนะครับทั้งหมด สี่ ตัวเลยนะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทำสรุปรายได้เหรียญ เอช ซี ที จากการขุดน้องแมว Mumu ของแอดนะครับที่ขุดมาทั้งหมด ห้าสิบ วันนะได้มา แปดร้อยหกสิบ เอช ซี ที นะครับรอราคาเหรียญขึ้นไปแอดก็จะคืนทุนหมดแล้วนะครับก็สำหรับใครที่คืนทุนแล้วที่มาเล่นก่อนแอดนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับแล้วก็สำหรับสมาชิกท่านอื่นๆที่กำลังตามมานะทุกท่านก็ใกล้แล้วนะยิ่งวันนี้นะครับเกมเปิดก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่า เอช ซี ที จะพุ่งไปเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ส่วนเรื่องของการเล่นเกม My Game นะครับแอดก็เดี๋ยวขอคิดดูอีกทีนะถ้ามีเวลานะครับอาจจะมาทำคลิปวิธีการเล่น My Game ในช่วง Open Beta นะซึ่งที่ทราบมาก็มีระบบกิลอะไรด้วยนะแอดอาจจะสร้างกิลขึ้นมาเองนะฮะแล้วก็นำกองทัพแมวของแอดเนี่ยเข้าไปนะหรืออาจจะไปจอยกิลคนอื่นก็ได้นะเดี๋ยวอันนี้รอดูอีกทีนะครับ ไว้แอดจะมาอัปเดตคลิปเกี่ยวกับเกมน้องแมว Hero Cat GameFi อีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะ ขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงแมวขุดเหมืองนะครับ สวัสดี Money All Day ทุกท่านครับ